ประวัติศาสตร์เจ็ดอริยเจ้า ครั้งที่ 25 ตอนที่ 24 หน้าที่ 193-200 ตอนสิ้นทุกข์รูปเปลี่ยนตามใจมารร้ายก่อมายาล้วนตนเอง เทศกาลโคมไฟไร้แสงชัย สว่างใสเหนือนิลก็ใจนี้ จุดประกายทั่วฟ้าไม่ดับหรี่ เจิดทวีเปล่งปลั่งจวบวันนาน กล่าวถึงครูเซียงซุนเมื่อได้ฟังคำพูดของคนเก็บยาแล้ว ประดุจถูกโจมตีด้วยไม้กระบอกกลางความฝัน คอยรู้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเหมือนเด็กเพิ่งรู้ความไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เขากระทำกัน ตอนนี้ก็ร้อนใจที่จะหลุดจากโซ่ตวง แต่ไม่รู้ว่าลูกกุญแจใจคอก็ว้าวุ่นอยู่ คนเก็บยาจึงกล่าวว่า บังเอิญข้าเก็บกุญแจได้ ว่าแล้วก็ล้วงเอาดอกกุญแจออกมาจากแขนเสื้อ แล้วก็ไขกุญแจออก ครูเซียงซุนกล่าวว่าข้าเป็นคนที่ตายแล้วอาศัยใต้เท้าให้คำแนะนำชี้แจง ปานมาหนึ่งดับแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วกลับฟื้นคืนชีวิต เพราะเป็นพระคุณล้นพ้น คนเก็บยากล่าวว่าข้าไม่ได้ใช้เงินใช้ทองแก่ท่าน หรือให้ข้าวทานรับประทาน เพียงแต่พูดจาตักเตือนท่าน ท่านจะเชื่อก็สุดแต่ท่าน หากท่านเชื่อก็อาจไม่ตาย หากไม่เชื่อในที่สุดก็ไม่มีชีวิตอยู่ จะอยู่หรือตายสุดแท้แต่ท่านจะสร้างสรรค์ จะเกี่ยวข้องอะไรกับข้าเล่า มีพระคุณอะไรพูดได้ พูดจบก็เออระเหยจากไปในพริบตาก็ไม่เห็น ภายหลังที่ครูเชียงซุนมีความคิดที่จะไม่ตายเหมือนเมฆหมอกที่ปกคลุมได้กระจายหายไปสิ้น เห็นฟ้าใสตะวันขาวท้องฟ้าโปร่งโล่งไม่มีอะไรปิดบัง หากไม่ใช่สัจธรรมของท่านเทพเจ้าไท่แปะ แล้วถอกถอนรากเหง้ามาร้ายของเขาจนหมดสิ้น ต่อให้มีพลังขออภัยครับ ต่อให้มีพลังพลฟ้าเป็นล้านๆ มีขุนพลเป็นพันมาไล่ตีมารจากกระบอกหัก ก็ไม่อาจทำให้มารร้ายถอนออกไปได้ จึงไม่อาจถอนรากถอนเหง้ามารร้าย เพราะฉะนั้นคนบำเพ็ญธรรมที่ถูกมารผจญจะต้องเกาะรอยของรากเหง้าให้ได้ ว่ามันเกิดขึ้นจากที่ไหนแล้วจะเกาะหรือจะขออภัยครับแล้วจะแกะรอยนั้นเบาๆ เพียงเบาๆโดยไม่ต้องเปลืองแรง หากไม่สามารถเสาะหาพบรากเหง้า แต่ไปค้นหาเอาจากที่อื่นแล้วตลอดชีวิตจะหาไม่พบแม้แต่คำพูดที่ดีๆทั้งโลกมาพูดกับเขาจนหมดสิ้น เมื่อพูดไม่ถูกกับโลก เขาก็ไม่ยอมสงบต่อเธอแน่นอน ภายหลังครูเชียงซุน ถูกคนเก็บยาชี้แนะจนหายหลงแล้ว ก็เริ่มต้นจากการฝึกฝนใหม่ยอมตรากตรำลำบากวันหนึ่งเดินทางมาถึงแห่งหนึ่ง เห็นภูเขาลำธารงดงามมีลำธารไหลมาอยู่ข้างทาง พอดีมีช่วงฤดูร้อนน้ำกำลังไหลหลากบริเวณนั้นเป็นพื้นราบจึงไม่มีสะพาน แล้วก็ไม่มีเรือที่ต้องย่ำน้ำผ่านตลอด คนบริเวณนั้นคุ้นเคยกับกระแสน้ำดี จึงเดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่สนใจใส่ใจอะไร คนเดินผ่านต่างถิ่นก็ได้แต่ถอนใจ ไม่กล้าเดินผ่านไปตามใจ ครูเซียงซุนจึงเกิดความคิดว่า เห็นทีต้องทำงานลำบากในความสะดวกสบายแก่คนเดินทาง กับคนที่ไม่อยากย่ำน้ำก็ให้ขี่หลังของเขาข้ามไป ก็มี บางคนใจกว้างให้เศษสตางค์แก่เขาได้ซื้ออาหารเครื่องดื่มกินบ้าง พอผ่านไป ได้วันๆ แต่ก็มีบางคนที่ไม่ให้เงินเขาเลย เขาก็ยอมแบกหามไป พอถึงคราวน้ำลดแล้วก็ออกบิณฑบาตช่วงเช้าขอสัก7บ้าน เย็นขอสัก8บ้าน ถ้าเจอคนหิวโซก็แบ่งปันให้เขากิน ตัวเองทนอด อยาก มื้อหนึ่ง ถ้ามีฝนหรือหิมะตกมาบางวัน ก็อดกิน ตลอดทั้งปีก็อดข้าว นานนับร้อยครั้ง เขาว่ากันว่าอดหนักถึง72ครั้ง อดเบา นับครั้งไม่ถ้วน ครูเซียงซุนทำงานหนักอยู่ที่นี่ กลางคืนก็พักในศาลเจ้าที่หนาวเหน็บ เหนือแท่งบูชาได้เขียนคำว่าทานน้ำหวง เคยจะ จึงได้รู้ว่าตรงนั้นเป็นชื่อแม่น้ำหวงเคย จึงได้หวงคิดถึงคำพูดของอาจารย์เต็งเอียง พูดว่าที่ริมน้ำ เจียงหวงจะสิ้นทุกข์ จึงเกิดความเชื่อมั่น โยสิโสมสิการในธรรม ช่วงเวลาว่างก็นั่งสมาธิ ทำงานหนักอยู่เช่นนี้เป็นเวลา6ปี จนเป็นที่ซาบซึ้งของคนดีมาผูกบุญสัมพันธ์ ก็พอทำให้เขาไม่ต้องอดอยากมากนัก ฟ้าไม่ละทิ้งผู้บำเพ็ญธรรม เพียงกลัวผู้บำเพ็ญ ใจไม่จริง หากยอมทนทุกข์ด้วยใจจริง ฟ้าก็ยิ่งคุ้มครองทุกข์ไปใหญ่ ครูเชียงซุนลำบำเพ็ญอย่างยากลำบากนานนัก6 ปี เมื่อถึงคราว ควรที่จะสำเร็จมรรคผล ก็ให้มีน้ำหลากมาอย่างฉับพลัน มีคนมาด้วย กัน3 คน แต่งตัวในชุดของทหารแต่ละคนถือมีดเหล็กกล้าในมือก็หิ้วหัวคนมาด้วย ต่างก็พูดว่าเป็นหัวมหาโจรจะไปรายงานที่จังหวัดมาถึงที่นี่ไม่รู้จักกระแสน้ำทุกคน ต้องการให้เชียงซุนแบกขี่หลังข้ามไป เชียงซุนเป็นคนที่ทำงานหนักอยู่แล้ว มีเหตุอะไรจะปฏิเสธเขาได้ล่ะ จึงได้แบกให้ข้ามไปทีละคนทีละคนจนมาถึงคนที่3เขาเป็นคนใจเสาะรู้สึก มีอะไรก็มีอาการกลัวๆอยู่จึงพูดว่าข้าเป็นคนกลัวน้ำเธอต้องระมัดระวังสักหน่อยเซียงซุนตอบว่ารับว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวแล้วก็แบกเขาขึ้นหลังไป พอถึงกลางลำน้ำเป็นเวลาที่น้ำเชี่ยวพอดีเกิดคลื่นซัดมาเซียงซุนยืนไม่มั่นคงถูกซัดจนเอียงไปนายทหารขี่บนหลังก็เอะอะโวยวายเอามือมาจับเสื้อเขาหัวโจรในมือก็หลุดลอยไปจากน้ำนายทหารคนนั้นร้องว่าจะทำอะไรจะทำอย่างไรจะทำอย่างไรเซียงซุนเหลือบมองไปเห็นหัวของคนถูกซัดหายไปแล้วเซียงซุนก็กุรีคูจรรีบสาวเท้าขึ้นฝั่งคิดจะไปตามหาหัวนั่น คลื่นน้ำก็ ไหลเชี่ยวกราดกระแสน้ำแรงปานนั้นจะไปงมหาหัวได้อย่างไร หัว มาระ หันมามองนายทหารที่กำลัง กระทืบเท้ากระพือปีกร้องตะโกนก้องฟ้า ทำให้เซียงซุนตกอกตกใจกลัวจะว้าวุ่น ไม่เป็นตัวของตัวเองจนว้าวุ่นไม่เป็นตัวของตัวเองเลย แล้วก็เลย พูดกับนายทหารคนนั้นว่า ท่านเอามีดมาตัดหัวข้า ไป เพื่อชดใช้หัวอันนั้นนายทหารกล่าวว่าหัวคน ข้าพลั้งมือทำหลุดไปไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเธอนี่เซียงซุนพูดว่า ข้าตัวคนเดียวตายก็สมควรแล้วท่านมีครอบครัวหลายปากท้องต้องอาศัยท่าน ข้าตายคนเดียวให้ชีวิตครอบครัวท่านรอดทั้งครอบครัวมีอะไรจะไม่ได้นายทหารพูดว่า เธอนี่ช่างใจดีเหลือเกิน เพียงแต่ข้าทนฆ่าเธอไม่ได้ พูดกันตรงๆว่า มีดกล้าของข้าแม้ฉับไวแต่ก็ไม่ฟันคนไร้โทษ หากเธอต้องการสงเคราะห์งานของข้าแล้วก็ขอให้ฟันเอง พูดจบก็ส่งมีดให้เซียงซุน เซียงซุนรับมีดมาแล้ว ขณะกำลังจะฟันทันใดนั้นก็มีเสียงร้องก้องจากฟ้าว่า ครูเซียงซุนเอาป้ายคืนมา เอาป้ายคืนมา เซียงซุนมองขึ้นไปข้างบนก็แลเห็นนายทหารทั้งสามยืนอยู่บนเมฆห้าสีพูดว่า เราทั้งสามคือตีรัฐภพมหาราช เจ้าแห่งฟ้าดินและน้ำ เพราะเห็นว่าธรรมจริงของเธอมั่นคง บัดนี้การบำเพ็ญทุกข์สมบูรณ์แล้ว จึงมาโปรดเธอที่นี่ เธอยอมสละตนเพื่อผู้อื่น สะสมบารมี บัดนี้จึงแปรเปลี่ยนเป็นร่างเซียน 6 ปีที่บรรลุสำเร็จ 7 ปีสำเร็จแท้เป็นผู้เจริญ ขอให้เธอวิริยะอย่าพลาด ทันใดนั้นจิตใจของเชียงซุนรู้สึกโปร่งโล่ง กลไกแห่งญาณเผยปรากฏ มองดูที่มือถือว่าป้ายประจำตัวของเจ้า หาใช่มีดกล้าไม่ เมื่อมองไปที่เจ้าทั้งสาม มีมือว่างเปล่าอยู่องค์หนึ่งจึงรู้ว่าเป็นป้ายแผ่นของท่าน จึงคิดจะยื่นมือไปให้ ก็ลองขยับกายขึ้นตาม ฉับพลันก็เข้าไปบนยอดเมฆแล้วยกแผ่นป้ายถวายขึ้นไป มหาราชทั้งสามก็เหินเมฆจากไป ครูเชียงซุนกำลังคิดจะลงจากก้อนเมฆทันใดก็คิดถึงหมอดูไส้มั่วอี้ที่ทำนายว่าเขาต้องอดตาย ตอนนี้ข้าสำเร็จธรรมแล้ว ทั้งยังไม่อดตาย ทำไมจะไม่อาศัยก้อนเมฆนี้ไปที่หงตังสักครั้งเพื่อลองฝีมือเขาอีกครั้งดูว่าเขาสามารถสักแค่ไหน เมื่อตัดสินใจก็หมุนกลับก้อนเมฆเพียงแวบเดียวก็มาถึงหน้าหมู่บ้านไส้มั่วอิที่ไกลถึงพันลี้ เมื่อลงจากก้อนเมฆก็เข้าไปในหมู่บ้าน และเห็นหนุ่มรับใช้คนหนึ่ง อายุประมาณ 20 ที่เคยนำข้าวมาให้เมื่อหลายปีก่อน ก็พูดกับเขาว่าข้าอยากจะมาดูหมอกับอาจารย์คนคนนั้นเลยว่า นายท่านไม่ได้ออกมาข้างนอกนานแล้ว หากต้องการดูหมอก็ให้ตามข้ามาข้างใน พูดจบก็พาครูเซียงซุนเข้าไปข้างในไซมออินั่งอยู่ในห้องรับแขกและเห็นเซียงซุนก็เข้ามาก็รีบลุกขึ้นมาต้อนรับแขกตามมารยาท เมื่อนั่งลงดื่มน้ำชาแล้วเซียงซุนก็ เห็นศีรษะไส้มั่วอีขาวไปหมดเพราะย่างเข้าสู่วัยชราแล้วกล่าวว่า ไม่พบกันหลายปีหนวดขาวขาวไปหมดไส้มั่วอีพูดว่าไม่รู้ตาเฒ่าได้พบ หน้าท่านนักพจน์ที่ไหนตอนนี้จำไม่ได้เซียงซุนตอบพูดว่าอาจารย์คงจำได้ว่า แนวร่องปากเหมือนงูสองตัว ปิดปากต้องอด อาหารตายใช่ไหม ไส้มั่วอิฟังคำพูดก็มองดูที่ใบหน้าแล้วตบมือหัวเราะว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมท่านนักพจน์ไม่ทราบว่าได้บำเพ็ญมหากุศลที่ไหน จึงทำให้ลักษณะเปลี่ยนไปครูเซียงซุนพูดว่าท่านอาจารย์เคยพูดว่าลักษณะ จะคงตัวตลอดชีวิตไม่มีหลักเปลี่ยนแปลงตลอดกาลวันนี้ทำไมพูดว่ามีการเปลี่ยนแปลงหมดไซโมอีตอบว่าตาเฒ่ารู้แต่รูปหน้าไม่รู้จักรูปใจตอนนี้รูปหน้าเปลี่ยนไปตามใจไม่ใช่ตาเฒ่าที่รู้เมื่อก่อนล่องคู่ เข้าปาก เรียกล่องงูปิดปาก ควรต้องอดตายแต่ตอนนี้ล่องคู่ที่แยกเปลี่ยน ออกมาอยู่ใต้ปาก แถมตรงกลางยังมีไฟเล็กสีแดงทำให้เกิดภูมิทัศน์เรียกว่าสองมังกรเล่นแก้วมีคุณค่าจนพูดไม่ถูก ควรได้รับอุปถัมภ์จากจักรพรรดิบุญวาสนาเหนือคณานับ เท่าโง่ก็รู้เพียงเท่านี้เซียงซุนฟังแล้วก็ยอมรับว่าเป็นผู้ดูลักษณะได้แม่นยำแล้วก็ลุกขึ้น ลากลับมายัง หวงเคย แล้วก็นั่งสมาธิในศาลเจ้า ก็เพราะเกิดใจ ถือสาจนหัวเราะเยาะไส้ม่ออิจึงเกิดมารกีดขวางขณะที่นั่งสมาธิอยู่ท่ามกลางความเลือนลางปรากฏภาพมายาขึ้นเมื่อตัวเองอยู่ในหุบเขาเกิดลมฝนวูบขึ้นปรากฏตัวเสือตัวใหญ่หนึ่งตัว แยกเขี้ยวกลางเล็บพุ่งเข้ามาข้างหน้าเป็นเพราะเขาเห็นความตายเป็นธรรมดาไม่สนใจขณะที่มืดๆมัวๆก็มีนักพจน์น้อยวิ่งมาบอกอาจารย์เบ้ตั้งเอียงว่ามาถึงแล้วอาจารย์ทำไมนิ่งเฉยไม่ลุกขึ้นมาพบ เห็นก็เห็นตั้งเอียง เดินขึ้นมา เซียงซุนคิดว่าไม่ควรหลงไหลอารมณ์มาก็ช่างเขาไปก็ช่างเขาทันใดก็ เห็นหลายคน พูดมาว่าเคยรบกวนให้ท่านแบก ข้ามของตอนนี้เก็บเกี่ยว ได้ก็เอาข้าวสาลีมาให้จำนวนหนึ่งข้าวสาลีมาให้จำนวนหนึ่งพอกินได้1 ปีนอกจากนี้ก็ช่วยเหลือเงิน อีก2 ช่างพอตัดเสื้อมาสวมใส่พูดจบก็ยกข้าว สาลี่มาวางไว้ข้างหน้าเป็นกองพูนๆแล้วยื่นเงิน2พวงไว้ข้างๆ ตัวเพื่อให้เขารับด้วยมือแต่เขาไม่สนใจขณะมึนงงอยู่ก็เห็นหญิง สาวงามอายุประมาณ 17-18 ปีมาบอกว่าแม่ถูก มาบอกว่าเธอถูกแม่เลี้ยงทุบตีทรมานจึงหลบหนีมาอยากไปหาลุงข้าง แม่แต่ตัวเอง คนเดียว อยากให้อาจารย์ช่วยไปสงเคราะห์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งพูดจบก็หยดน้ำตาจะร้องไห้เสียชุนไม่สนใจใยดีพริบตาก็เห็น พี่สะใภ้ รองพาเด็กมาหลายคนมาบอกเขาว่าพี่ชายรองตายไปแล้วพี่ชายใหญ่ก็ฮุบสมบัติหมดทำให้พวกหลานๆไม่มีกินไม่มีใช้ข้าเป็นหญิงจะเลี้ยงดูพวกเขาได้อย่างไรโปรดเห็นแก่พี่รองเห็นแก่สายเลือดช่วยดูแลพวกเราแม่ลูกพูดจบเด็กๆก็พากันมาเซ้าซี้ ร้องห่มร้องไห้ เรียก อาสามอาสามอาสามต้องการ กันวุ่นวายไปหมดเสียงซุนเข้าสมาธิลึกถึงที่สุดปัญญาก็บังเกิดขึ้นไม่มีสักอย่างหนึ่งฉับพลันได้ยินเสียงดังมาจากกลางฟ้าประตูด่านทักษิณเปิดกว้างออกเห็นกุมารเทพสอง คนกับกะเหรี่ยงขาวตัวหนึ่งมาอย่าง ข้างหน้าเขาพูดว่าได้รับโองการจากเฮกเซียนฮ่องเต้ขอเชิญอริยเจ้าทรงกะเหรี่ยงขึ้นไปโปรดติดตามตอนต่อไป ให้ขจัดภาพมารยา ระวัง6อายตนะรบกวนจิต นะครับผมตอนที่24ก็จบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะต่อตอนที่25ถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องเอ่ยพระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูกต้องขอประทานอภัย บรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โปรดเมตตาเสริมเติมปัญญาให้กับตัวข้าพเจ้าและพี่ๆทุกท่านขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ